ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไม่เป็นทางการตอนนี้เราอยู่ในเกม Vanguard Dear Day 2 โดยคลิปนี้จะเป็นโหมด Standard โดย deck ที่ผมเล่นจะเป็น Ominagruzio Mask
และ deck ของผมไฟเตอร์เรลเจ้าเดิมครับมากับ deck Almajestar มาสคือซื่อ
ไปกันเลย Let's go
สแตนเอาเป็นการ
นะ Stand up Vanguard
私のターン、ドロー。
Light
ライド。エネルギージェネレーターをセット。
ความสามารถ Vanguard ทำงาน Soul Blast 1ใบ
スキル発動。
เปิด 5 ใบบนสุด โอเค เอาการ์ดที่มีคำว่า Ominagruzio 1ใบขึ้นมือ ถ้าไม่เจอ Soul Charge แต่ช่างขอเอา Ominagruzio Mask ขึ้นมือ
เฮ้ยจีโอ
แล้วก็จบ turn
ดาวโอโครเซอร์
เกิดแรมโบไทม์
โอ้โห มาฉันขอทิ้งเป็นเกรดสองตัวนี้เพื่อไรโอ Energy Generator เซตโตชาร์จสาม skill ของเกรดศูนย์ทำงานเมื่อถูก ride ทับจั่วการ์ดหนึ่งใบเมื่อเริ่มหลังแล้วก็ skill ของเกรดสองเมื่อถูกทิ้งจากบนมือหรือเข้าสู่ช่อง guardian และถูก retire Energy Blast สามเพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบโอเคไม่ต้องรีบ battle
ใจเย็น เดี๋ยวพวกนี้ไม่ต้องรีบ
ใช่พวกเราตีกันได้
ไม่ป้องกัน
ノーガード。
เช็คเดอะไร
โอ้
เอตโต้ เกอร์ไม่ต้องรีบ
เหมือนจะรีบนะเนี่ย
คิติคอลพลัสภาวะพลัสเอาไปซะสองแดมและฮิวใบแรก
ダメージチェック。
damage check ไปที่หนึ่ง
トリガー。
critical trigger โอ้ no ชี้พลัง vanguard
クリティカルプラス。
อูโน
パワープラス。
ใบที่สอง
ダメージチェック。
ไม่มี
คือโอเรวาฮานาริสุโกย
ก็แย่อยู่นะ
私のターン、ドロー。
ดอรอ
ก็แย่อยู่
ライド。
ไลท์ เมื่อเข้าสู่ช่อง vanguard ใช้ความสามารถมาเอา
スキル発動。
trigger หนึ่งใบจากใน deck ของเราเข้า soul จากนั้นก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ที่ดีจริง
และจากนั้นก็เอาการ์ดใบนี้ออกมาตรงนี้
ๆปุ๊บ
battle
ヴァンガードにアタック。
โจมตี vanguard
อืมฉันขอใหม่ป้องกันเช็คไรทิกเกอร์ไม่นะ
ไม่มี เมื่อจบการต่อสู้
スキル発動。
เอาตัวมันเข้า soul และจากนั้นก็เอาไว้นี้ขึ้นมือ
สารพัดประโยชน์ซะจริง
ヴァンガードにアタック。
โจมตี
อืม การด้วย Critical Trigger
เฮ้ยเตรียมบายแล้ว
ドライブチェック。
จะโดนแน่
ไดรเช็ค ไม่มีทริกเกอร์
บ้านะเขาใส่กระจก
ของมันต้องมี
แน่นอนของมันต้องมี
ターンエンド。
โอเรโนเทิร์นดรอ ไปที่เกรด2ส่วนตัวที่จะทิ้งก็คือ Critical
อ้าว ฟรีอีกหนึ่งใบ
สกิลทำงาน เมื่อถูกไล่ทับด้วยเกรด2ตัวนี้ soul charge 2ใบ
โว้ไม่มีอะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลย เดี๋ยวนะ ตอนนี้ vanguard ยังไม่ติดชื่อเช่นนั้น สิ้นสุดเป็นเฟส สารหวนเลย
อืม ป้องกัน
คือนายเองก็เป็นผู้ใช้
ガード。
critical เหมือนกันแหละ
ใช่แล้ว
โอเวอร์ไว้
โว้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 นี่มันอะไรกัน
เฮ้ยนายจะได้รู้เดือนหน้านี่แหละ
私のターン、ドロー。
เทิร์นฉันรอ
คิดว่าอะไรเด็ด อะไรกันรอด
ทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบเพื่อไร
ライド。
โอเคความสามารถของการ์ดมันถูกทิ้งทำงานถ้าถูกทิ้งในช่วง ride phase
スキル発動。
soul blast หนึ่งใบเอามากับเข้าใต้กองและจั่ว และจากนั้นความสามารถ vanguard ทำงาน
スキル発動。
ดูการ์ดห้าใบบนสุด เอามาร์คหรือโอมิโนกุจิโอขึ้นมือฉันขอเอาเป็นมาร์ค
เฮ้ย นี่นาย
และจากนั้นก็ soul blast หนึ่งใบ
スキル発動。
ความสามารถของ vanguard บาย trigger จากในกรอบหนึ่งใบฉันขอบายเป็น
バインド。
Critical Trigger
แต่
ทำให้ turn นี้ถ้า
ว่า
damage check เจอ trigger ที่ชั้นบายพลังจะไม่เพิ่ม
เฮ้ย
จากก็ ออเดอร์ทำงาน
オーダー発動。
ดูการ์ดห้าใบบนสุด ไม่มี <laughs> ไม่ได้เอาขึ้น
จะอยู่ในหลุมอันตรายแล้ว
อ๋อ มือไม่ค่อยมีให้เล่นเลยรอบนี้
นี่ก็ไม่ต้องเล่น <chuckles>
เอองั้นเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน
コール。
เมื่อลงมา
スキル発動。
soul charge หนึ่งใบ
สุดยอดจริง
battle เฮ้ยแต่
vanguard にアタック。
มันก็น่าลงกันนะ <laughs> สูบิดไรไปเลย
ไหนนะ ตัวนี้ไม่ได้ลด defense ของ trigger ใช่ไหม
ใช่ตัวนี้ไม่โหลด
งั้นก็รีบกาดตอนนี้มันยังไม่ลดนี่แหละ
<laughs> งั้นก็ต้องกระแทก ให้เสีย damage
เว้ย
โว
หยุดพูดมาก้ทีแวนกี้ขอสองใบ
สองได้เลย
ドライブチェック。
ใบที่หนึ่ง ชี้
สิ้นหวังแล้ว
ドライブチェック。
ใบที่สองโอ้
ที่เกรดสามเยอะดีดิ
ชิบหาย เยอะเกินไป ไม่ทำไมต้องเป็นใบนี้ด้วยในเมื่อทางเด็กฉันก็หาได้อยู่แล้ว
โอ้ เอาแล้วนะ เข้า turn ของฉัน ฉันขอทิ้งการ์ดใบนี้ ไรโด
เอ้ยใช้เลยเออ
ลูกเกรดสองทำงานเมื่อถูก ride ทับ เลือก ride line ของเราที่เป็นเกรดสองและเกรดหนึ่ง superior เขา อ่ะ สนุกแน่แฟรงกี้สนุกแน่
อืม
ขอตัวนี้ skill ทำงานว่าช่วง rear guard ถ้า vanguard ของเราติดชื่อ Almajestar ในชื่อการ์ด สามารถทิ้งการ์ดในมือหนึ่งใบเพื่อดู top การ์ดสองใบได้ ฉันขอทิ้งเป็นใบนี้ ดู top การ์ดสองใบ นำหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็ นะ ขีดจะเลือกขึ้นมือผิดใบ
<laughs>
อีกหนึ่งเอาเข้า soul
พลังเพิ่มขึ้น5,000
จะได้พลังเพิ่มขึ้น5,000จากนั้น นะ โอเค สิ้นสุด phase ให้เกรดสองโจมตี vanguard
นึกว่าจะไล่เป็นมาร์คใน turn นี้ซะอีก
<laughs> ไม่ต้องรีบ
ไม่ป้องกัน
ノーガード。ダメージチェック。
damage check
よし、ヒールトリガー。
heal trigger
เฮ้ยขี่โม้ย
ฉันขอฟื้นฟูหนึ่ง damage และเพิ่มพลังให้กับ vanguard
パワープラス。
ยังไม่จบหรอกนะ vanguard โจมตี skill ทำงาน เฮ้ยเดี๋ยวฉันยังไม่ได้ไอ้นี่นี่หว่า
<laughs>
<laughs> ฉันยังไม่ได้เอา อะไรเนี่ย trigger เข้า soul มานี้
ยังไม่ได้บายเลย
มา
อ้าวจบแล้ว
ยังไม่จบหรอกฉันแค่เก็บไว้ เซอร์ไพรส์นาย
ป้องกัน
ガード。
สองได้เข้า
เฟิร์สเช็คคือ
อืม
อืม เซคันเช็คคือ
เฮ้ยเกรดสามเยอะดีนี่สามใบแล้วใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยพูดได้เหรอ
<laughs> โอเคก็เยอะเหมือนกัน
ใช้ boost โจมตี
ไม่ป้องกัน
น่าเสียดายที่ turn นี้ยังไม่ได้ทำอะไร ผ่าน turn
Stand draw Persona ride เป็นโอมินากุจิโอร่างแรก
เฮ้ย
เอาความสามารถ vanguard ทำงาน Bright บาย trigger หนึ่งใบ ช่างขอบายเป็น ไม่ใช่ยังไม่ได้บายดู5ใบบนสุด เอา GO ขึ้นมือแต่ไม่มี
อืมรายการ
ความสามารถ vanguard soul blast หนึ่งใบ แล้วก็ฉันขอบายเป็น Draw Trigger
ชี
ตลอด turn นี้ trigger ที่ ฉันบายไปจะไม่สามารถเพิ่มพลังได้
อย่าบอกนะว่ายังจะมีไอ้นั่นอีก็
และจากนั้นก ใช้งานออเดอร์จากใน Drop Zone
นานี
ใช้งาน
้
Mask เอาออเดอร์ตัวนั้นเข้า soul แล้วก็ Superior Ride เป็นโอมินาคุจิโอ Mask
ไม่เขาได้เป็นหน้ากากก่อนเรา
และความสามารถ vanguard ทำงาน soul เฮ้ยไม่ใช่ soul blast รีมูฟ โอมิจิ รีมูฟร่างแรกของมัน แล้วก็บาย trigger แล้วก็ขอ call ใบนี้ออกมา เมื่อลงมา counter blast หนึ่งใบ เปิดดูการ์ด5ใบบนสุด เลือกการ์ดหนึ่งใบแล้ว call ลงมา call แล้วเป็นใบนี้
อืมการที่ดีจริง
และจากนั้นบาย ความสามารถเมื่อลงมา soul blast 2ใบ จั่วหนึ่ง และจากนั้นก็โอ้ เมื่อลงมา soul charge ความสามารถของโอมินากุจิโอ turn นี้ shield ลดลง 5,000 ของ trigger ที่ตามชนิด trigger ที่ถูกบายออกไป มีคี draw front shield ลดลง 5,000
ๆทีดอฟอนต์
ヴァンガードにアタック。
แรงจริง
โจมตี
อืมไม่ป้องกันตกโอเวอร์มาจะขำให้
ドライブチェック。
รอคำได้เลยไว้ที่หนึ่ง
ドライブチェック。
ไม่มี
คือ
แย่สุด
รอดูชั้นแล้วกันเช็ค ไม่มี
ๆไม่มี เมื่อจบการต่อสู้ counter blast หนึ่งใบเอา rear guard 2ใบเข้า soul แต่โดยเมื่อความสามารถของการกินหนึ่งนี้ถ้าถูกเลือกด้วยความสามารถของ vanguard จะถือว่าเป็น2ใบ
ヴァンガードにアタック。
โจมตีอีกรอบหนึ่ง
ตายจริงๆนะ
ได้ลดลงหนึ่ง
ไม่ป้องกัน
ドライブチェック。
เช็คหนึ่งใบ ไม่มี
เฮ้ยเกรดสามในมือเยอะดีนี่
<laughs> เยอะมากๆของบอก
เฮ้ยไม่มีฉันจริงหรือ
อืม โจมตี 35,000
ヴァンガードにアタック。
35,000เลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวนะต่อให้เอาชิวรวมกันทั้งมือมันจะพอไหมเนี่ย ไม่พอ
<laughs>
โหชีต
ชิวทิกเกอร์ลดลง5,000นะจ๊ะ ฟอนดอร์คี
ไม่ป้องกัน
คิดอุตส่าห์ขนาดเนี้ยแต่ทิกเกอร์ไม่ออกเยี่ยสุด
เฮ้ย
ๆเฮ้ยไปอีกแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
38,000 โจมตี
ヴァンガードにアタック。
ไม่ป้องกัน
อืม
ヒールトリガー。
ไม่เพิ่มพลังนะแต่ฮิวได้ เอ้ยเพิ่มได้นี่หว่าลืมจะไม่ได้บายฮิว
อืม
ターンエンド。
จบเทิร์น
ดีนะที่ได้ heal trigger ได้
ฝั่งนี้ก็ไม่มีทิกเกอร์เลย
เฮ้ย persona ไร
โว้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 
จั่วการ์ดหนึ่งใบแถวหน้าบวก10,000ใช้งานออเดอร์
อืมเปิดห้าใบ
โอ้ เหมือนจะได้ใบหนึ่ง
เฮ้ยเจอด้วย
อืม ไม่จบแค่นั้นหรอกนะทำอะไรกับฉันไว้อย่างนั้นเหรอ กิวฮาซึโด ซูพีเรียไร
โอ้อามาเจสตามา
มาเจสตามาเจสเตอร์ ทำไปเสียการในมือทำไมไม่รู้ มา ต่อกันเลยแฟรงกี้
สมมากๆเนี่ยการในมือเกียร์สามน่าจะเยอะเนาะ
เยอะมากๆ โอเค ใช้งาน Case Energy Blast 7จั่วการ์ดหนึ่งใบ เดี๋ยวนะถ้าฉันมีตัวรับ boost บ้างคงจะดี ข้อ ลงช่องนี้ skill ทำงาน มันลงช่อง rear guard แล้ว vanguard เป็น Almajestar เลือก trigger 2ใบ นำเข้าสู่ soul เอาล่ะตอนนี้ soul ของฉันมี critical อยู่2ใบ เองเหรอ
เหลืออีกหนึ่งใบ
แต่ฉันถมไว้เยอะอยู่ไม่ต้องห่วง อ๋อ skill ออกมาอีก2ใบ จากนั้นสลับ
อืม
อืม อย่างนี้บวก 10,000
เฮ้ยแต่คีย์ก็ออกมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ เยอะมากๆเลยล่ะ ใช้ skill เกรด1ทำงาน ถ้าฝ่ายตรงข้ามเป็นเกรด3แล้วก็ ฉันสามารถ วายที่1ใบ แล้วก็บวก10,000ได้
พลังก็เยอะ
ใช่แล้วถ้า Y Zone ของฉันมีคริแล้วก็ไอ้2ตัวแถวหน้าของฉันก็จะบวกพลังตัวละ5,000เอาล่ะ
อ๋อ
เริ่มเกมบุกแสนหรรษากันเลย ให้ตัวนี้โจมตี vanguard
25,000ป้องกัน
เฮ้ย trig เยอะนักนะ
เยอะมาก
เยอะสุดๆไปเลย เฮ้ยฉันลืมใช้เทคแวนว่ะช่างมัน ใช้ตอนนี้ก็ไม่สายหรอกน่า Counter Blast 1แล้วก็ Soul Blast 3ใบ ที่เป็นคริ
ๆโอ้บายคี เฮ้ยสแตนด้วย
ลุกเรียแล้วก็สแตน
เฮ้ย
แล้วบวกพลัง
ได้ ได้เพิ่มไหม
ได้ไม่เพิ่มเพราะไม่ได้กดเทค ไม่ได้กดเทคแรก
อืมไม่ป้องกันทางนั้น
เฮ้ย
ノーガード。
คีเต็มกองเลยแหละ ใบที่1
ใบที่หนึ่งไม่มี ใบที่สองเอ้ย
ใบที่ โต้ Critical Trigger คีให้แวนพลังให้ข้างนี้
เยอะดี
เอาไปซะ
ダメージチェック。
ใบที่หนึ่ง
よし、ヒールトリガー。
ฮิวทริกเกอร์ ฮิวไม่ได้เพิ่มพลัง
หิวไม่ได้
パワープラス。ダメージチェック。
ให้ vanguard ดาเมจเช็ค
ヒールトリガー。
โอ้
ดีขี้โม้เอ้ย
パワープラス。
yes เหมือนจะแย่
เอาไปอีก
อืม
45,000
ป้องกันแล้วก็ intercept พอวะ ไม่ ไม่พอไม่ป้องกัน
ノーガード。
เฮ้ยเกรดสามเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
โอ้
ไอ้ขี้โม้
triple trigger ชี้พลังให้กับ vanguard
クリティカルプラス。
ทำไม
パワープラス。
เทพธิดาทริกเกอร์ถึงได้เยี่ยม
โอ้ยตก dam หมดแล้ว
ตลอดเลย
ไม่เช็คได้เลย
ไม่เป็นไร43,000ตีต่อ
เฮ้ย
ฉันคิดมาดีแน่
intercept
インターセプト。
ชี หาเธอแล้ว
スタンドアンドドロー。
Stand and draw อืม persona ride
ペルソナライド。
ไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องรอดรอดกลับไปให้ได้
ความสามารถ vanguard ทำงาน
スキル発動。
บาย ร่างแรกของมัน แล้วก็ trigger ไปบายโซน
バインド。
และฉันขอ อืม ขอไว้นี้ออกมา
อีกแล้ว
Counter Blast หนึ่งใบ
スキル発動。
โอเค เปิดห้าใบแล้ว
スペリオルコール。
โอ้ อืม
バインド。
รุนแรงจริง
コール。
พอวันนี้เมื่อลงมา soul charge หนึ่งใบ
スキル発動。
Battle โอมินาคุจิโอโจมตี vanguard
vanguard にアタック。
ฉันคงมีแต่ต้องลุ้นสินะ ไม่ป้องกัน
Win Drive
แกจะขี้โม้ได้ขนาดไหนเชียว
ドライブチェック。
ใบที่หนึ่งไม่มี
ドライブチェック。
ออกแน่นอนใบที่สอง โอ้โห
นี่ เกือบไปแล้วไง ตบโอเวอร์โชว์หน่อยไม่ได้เหรอ
ไม่มี trigger เป็นวัยรุ่นโชว์ในนี้มันยากเหรอ
แกนี่มัน
スキル発動。
เข้า soul stand ได้ลดลงหนึ่ง
ヴァンガードにアタック。
โจมตี คีฟอนดอร์ชิวลดลง5,000นะ
งั้นจะเจอวัยรุ่น intercept ไปหน่อยแล้วกัน
อืมได้เดียว
เฮ้ย แกไม่ได้หรอก
โอ้โห ดูถูกไอ้เหี้ย
ถูกแล้ว
ไม่มีได้ยังไง
<laughs> ไม่มีหรอก
อ่า
ヴァンガードにアタック。
โจมตี
แต่พวกที่เหลือมันก็ยังแรงอยู่ดี ไหนฉันขอ
43,000ชิวลดลง5,000เหมือนเดิม
อี
ขออีก10,000ไอ้ยขออีก15,000
แกนะแกแฟรงกี้
นายต้องพึ่งโอเวอร์กับฮิวแล้วล่ะที่ยังไม่ออก โอ้โห
กาโด
อ่า
ใช้ skill ทำงาน
โอ เค
counter blast หนึ่งไว้
จั่วหนึ่ง
ไป draw กาโด11ใน19ใบ
หนึ่งเมื่อจบการต่อสู้เข้าโซไปซะ โอเค เอาโอมินาคุจิโอร่างแรกขึ้นมือ
เฮ้ย
ヴァンガードにアタック。
โจมตี 38,000
ไม่ป้องกัน
อื้อหือรับ damage นี้ไปซะ
เกียรโต
ไม่มี
私の勝ちね。
แกมันโคตรจะขี้โม้เลยแฟรงกี้
damage check ตกทิ้งสามไปนะ
กล้วยเหอะ
หลังจากนั้นก็ชาเป็นการ duel ที่สนุกนะ
สนุกมาก
เอาล่ะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าอยากให้ deck อะไรมาสู้กันก็คอมเมนต์บอกได้นะครับไว้เจอกันวันหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย